บรรยากาศงานตานก๋วยสลากวัดพระธาตุลำปางหลวง
ขอปัจจัยสักสี่คนนะครับเด้อ ที่ห้าคนห้าคนนำเขาดินโซ่ไปไปสู่ไม้ ของกินของการจากทุกแก่ทุกคนนะทุกที่ทุกทางอารัมของแก้วแก้วสามประการนะครับเด้อ ขอปัจจัยสักห้าคน เอาไป
บรรยากาศงานตานก๋วยสลากวัดเรา
แล้วปีนี้นะครับบ้านเขา วัดบ้านเขาบะมีเจ้าภาพกฐินเขาก็จะต้องเป็นสามัคคีกันเขาก็จะเนี่ยเจ้าแก้วเด้อ ไปปักต้นตาจากการคือพ่อคือแม่
บรรยากาศ งานตานก๋วยสลากวัดพระธาตุลำปางหลวง
เอาไปเยี่ยมแก้ว ต่อต่อไปสู่วันที่เก้าห้าเดือนหน้านะครับ
สวัสดีคุณ ป้าพรด้วยนะครับนะสวัสดี
สามัคคีก็เป็นของให้สักคนเป็นของเครื่องกู
คุณ
ก็จะแบ่งกันปักต้นการคือพ่อคือแม่
ผมอ่านรายชื่อบัตตันนะขอสมาอภัยด้วย อันนี้เป็นเฮือนตาลนะครับนะ
แก้ว
เฮือนตาล นี่วิหารละโว
นี่นะวิหารเราเราได้เส้นออกมาทางนี้เลย
วันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดหัวใจให้เลยนะสวัสดี คุณศิริรัตน์แก้วนันท์ด้วยนะครับเนาะ และหลายๆคนที่เข้ามาร่วมเนาะสวัสดีคุณชาติชายรุ่งระวีด้วยนะครับเนาะสวัสดีคุณบุญธรรมด้วยนะ ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดนะครับเนาะ ผมก็จะเดินไปในตอนนี้ มาแอวนะครับรอบวัดพระธาตุลำปางหลวง อันนี้คือ ข้าวทั้งสี่ตนหลวงตนหลานนะครับเนาะ ข้าวทั้งสี่ตนหลาน ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดนะนี่ผมอยู่ข้างวิหาร ต้นแต้มครับ ทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดครั้งนี้กันนะครับ
จืดไปหน่อย
นี่บริเวณข้างวิหารน้ำแต้มวัดสลาบาทนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นี่ผมอยู่บริหารต้นแก้วครับ นี่บริเวณวิหารต้นแก้วนะครับวัดสลาบาท สวัสดีลุงพลยาวิระนะครับสวัสดีคุณสุพรรณีบุญพ่อม ที่เข้ามารับชมสวัสดีคุณ เซยบุญลานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ตอนนี้เป็นกำลังสละสลงของกินครัวตาลนะครับ กำลังสละสลงของกินครัวตาล หลังจากเรียนตาลเรียบร้อย นี่คือตาลนะครับ สวัสดีคุณสายสวัส คำน้อยเหลือด้วยนะสวัสดีคุณวีรวัฒน์ ใจ เตือนเตือนใจด้วยนะครับ สวัสดีวันใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีหญิงละมุนยืนเฮด้วยนะครับสวัสดีคุณสงกรานต์โชคเหมาด้วยนะครับ สวัสดีคุณสงกรานต์
หมู่เดียวกันนะ มันเย็น เป็นสอสอนะ มาแล้วถ่าย
ครับอันนี้คือต้นกันของชาวบ้านนะครับนะ เป็นต้นกันเป็นกันหงนะครับนะ อันนี้กันหงน้อยนะครับนะ หงน้อย
อันนี้ลูกมันแม่มันพ่อมันจานแล้วหมดแล้ว ไล่ไล่ไล่ถ่ายเวลาเขาเราเส้น
เดี๋ยวกันจะย่างถ่ายแล้วเดี๋ยวไปช่วยทุกเจ้าอ่านเส้น
เจ้าอ่านเส้น
ทุกเจ้าบ้านจะปิ้งหลุม
ตั้งกล้องไว้ก็เอากล้องตั้งไว้เลย
อืม
ตั้งมาได้กล้อง
อืม
คนเขาเต็มก็เราไปได้กี่เด็ก
หนักเหมือนกันเนาะปีนี้ป่วยเนาะ
หาสองร้อยบาท
น้อยได้ปีแล้ว
น้อยกว่าปีแล้ว
สองพันบาท
อืม
ถ่ายวิดีโอ
ครับผม
มันยาวเกินต้องตัด
บ้านพระธาตุลำปางหลวงครับคุณยุพาวันนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงครับตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
หงประจิต หงลุงมิตรลุงมิตรไอ้ว่ามันกำลังไปน้ำหาแม่มันอยู่
หงตัวน้อยนะครับ
เออหงตัวน้อยว่ะ
แล้ว ตัวตัวน้อยประสำคัญครับถ้ากราบปัจจัยนักกัน
แยกกันไปซื้อมาแล้วสามสิบบาท
ตัวน้อย ปีที่แล้วอ่ะเธอไปตั้ง
ปีนี้ไม่ได้ขายนะหกโลกว่าปีนี้
ใหญ่ตัวน้อยมาสำคัญครับถ้ากราบปัจจัยนักกันตัวใหญ่ครับ
ปีนี้ไม่ได้ขายเลย
หงตัวน้อยนี่มาสำคัญสำคัญใช่ว่ากราบปัจจัยกับขวนัก เดี๋ยวผมไล่ทายไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยววนน้ำเรา
เดินไปอีกเดินไป
วัดลำปางหลวง
ขนาดอยู่เมืองนอกสั่งสั่งเงินฮื้อน่ะสั่งออนไลน์มาฮื้อกินน่ะจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาด้วยนะครับ ที่กดไลค์หัวใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่แตงด้วยนะครับนะสวัสดีคุณบุญชาญด้วยนะสวัสดีคุณ ช่างน่าน นะครับ ขอบคุณสำหรับการกด ไลค์ให้ตัวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีบรร เพลงบรรเลงขับกล่อมแล้วนะครับนะ วัดลำปางหลวงนะครับ ใช่ครับวันนี้วัดลำปางหลวงครับวัดลำปางหลวงตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ สวัสดีคุณอา เจ้าชายจอมซนนะครับนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะครับนะ ชมไลฟ์สดบรรยากาศนะครับ
โอ้โมเมนต์เนี่ย
ตัวนี้
ไปแล้ว
อืม ครับ ตอนนี้ ด้านหน้าวัด
เออตามเรียนที่สองดับวันนี้ตาม
ครับถ่ายวิดีโอนะ มาตั้งแต่ตะกี้นะครับเดินแหวกไป
ในช่วงนี้ก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ อาราธนาบนวิหารหลวงเลยนะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับที่เมตตา มารับไทยทานสลากภัตที่วัดพระธาตุลำปางหลวงวันนี้อาราธนาที่บนวิหารหลวงเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะได้ทำพิธีขณะนี้ โมงกับสองนาทีนะครับ สิบโมงกับสองนาทีแล้วนะครับ